สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel สำหรับเช้านี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เรามาชมวิถีชีวิตของชาวนาที่เขาไถนาเตรียมที่จะหว่านกล้ากัน โดยเฉพาะสำคัญไข่แม็กก็คือ พากันชมนกที่มาหากินในช่วงที่กำลังไถนะครับ นี่ก็ถือว่าพาชมบรรยากาศของ อาวิถีชีวิตในชนบทที่เวลามีการไถนาพวกนกชนิดต่างๆ ก็จะลงมาหาเหยื่อ เพราะช่วงนี้ก็คือจะมีแมลงตั๊กแตนมีไส้เดือนต่างๆที่เกิดขึ้นมาจากดินในดินนะครับ ก็ทำให้อาหารเหล่านี้เยอะทำให้นกดูดินกกระยางต่างๆขึ้นมาบินมาหาเหยื่อเป็นร้อยได้ครับ เป็นร้อยได้เห็นไหมครับ เป็นร้อยได้เลยเก็บภาพวิถีชีวิตมาฝากดูว่านกกับชาวนาก็ยังอยู่คู่กัน แล้วก็นกที่อยู่ในที่เราเห็นเป็นนกอนุรักษ์ เป็นนกที่เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ ก็คือถ้าใครทำร้ายหรือว่าใครก็มีความผิด จึงเป็นทำให้เราเห็นนกเหล่านี้เยอะมากมาย บรรยากาศในช่วงสายๆของวันนี้จึงเห็นบรรยากาศแบบบ้านนอกของเราจึงเก็บมาฝากดูว่าเออนกกับชาวนาก็ยังคู่กัน อันนี้เก็บสีสันมาฝากทุกท่านนะครับ นี่แหละครับบัตรชีวิตบ้านๆที่หลายท่านในท้องถิ่นในต่างจังหวัดเพิ่นได้เห็นได้ได้เก็บมาเล่าสู่กันฟังผ่านภาพเนาะครับสำหรับคนที่เพิ่นไปไสบ่ได้ช่วงนี้ก็ช่วงล็อกดาวน์หรือถูกกักตัวหลายๆที่ก็ทำให้เราเห็นนกต่างๆมากมายครับ นี่แหละเราเลยเก็บภาพนกกระย่างนกหยังมาฝากทุกท่านที่นกเพิ่นกำลังหากิน หากินอยู่ท้ายรถมันก็หลายทีเดียวนี่ครับ บรรยากาศนี่ครับมันคุ้นคนครับโดยเฉพาะนกเอี้ยงดำครับนกเอี้ยงดำนกกระยางนี่คุ้นมากครับคนกินวิ่งตามรถไถบ่ย้านคืออันตรายของเขาเลยแต่ว่าช่วงนี้โดยเฉพาะไส้เดือนเนี่ยกับตั๊กแตนน้อยไส้เดือนตัวเล็กๆมันเพิ่นพวกเพิ่นสิหลาย เวลาไถแล้วเพิ่นก็สิแล่นตามหาเหยื่อเพราะว่าโดยเฉพาะไส้เดือนมันสิหลายแรงนะครับ วิถีชีวิตของนกเพิ่นถือว่าเป็นอุดมสมบูรณ์เป็นโตเป็นโต๊ะจีนเลยครับถ้าแม่นถ้าแม่นเปรียบให้เห็นชัดคือว่าเวลาไถนานี่เหยื่อเหงื่อไส้เดือนมันสิหลาย นกเหล่านี้ก็สิมารวมพลกันเลยครับรวมพลมาหาอาหารเพราะว่าถือว่าเหงื่อนี่สิหาง่ายบ่ต้องไปหายากเลยเพราะไส้เดือนสิขึ้นมาจากดินนี่ครับนี่แหละครับเป็นการพึ่งพาวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะครับ อยู่ในชนบทอ่าที่เราเห็นอยู่ยังอยู่ในอยู่คู่เมืองไทยสู่ในวิถีชีวิตบ้านเราอยู่ครับก็ถือว่า ชีวิตแบบ อ่า เกษตรกรรมแล้วก็มีสัตว์มาหากินก็ถือว่า มีให้เห็น ในช่วงนี้แหละครับ ช่วงทำนาช่วง ถ้าแม่นบ่แม่นช่วงทำนาเราสิเห็นบ่ได้หลายรวมพลหลายขนาดนี้โดยเฉพาะนกกระยางขาวนอกจากเป็นช่วงฤดูการอพยพของเขาหรือว่าเป็นสถานที่ดูนกเนาะแต่ว่าที่ท้องนาใดที่เพิ่นทำการเพาะปลูกหรือว่ากำลังสิลงหว่านข้าวกล้าเนี่ยมันก็สิมีนกเหล่านี้บินมา ให้เราได้เห็นโดยเฉพาะนกเอี้ยงดำนกเอี้ยง ที่สวยมีความลักษณะเด่นสวยก็มาหาเหยื่อเช่นกันครับนี่แหละครับความ เป็นธรรมชาติเรานี่เองจึงเก็บมาฝากทุกท่านให้เห็นถึงความเป็นวิถีในชนบทนะครับกับสิ่งที่ธรรมชาติที่เพิ่นสร้างขึ้น ฉะนั้นแล้ว ความสวยงามเหล่านี้เองก็เป็นเรื่องที่เราควรอนุรักษ์รักษาคนรุ่นใหม่รุ่นหลังเพิ่นสิได้เห็น แล้วก็การช่วยกันรักษาอนุรักษ์เอาไว้ โดยเฉพาะสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ อ่ากินแมลงคอยกำจัดศัตรูพืช โดยเฉพาะแมลงต่างๆให้ชาวนาเช่นกันคือต่างคนต่างก็ได้พึ่งพาอาศัยกันบ่ได้ทำลายอ่าคือคือระบบนิเวศที่เพิ่นสร้างขึ้นมา นกก็อาศัยกินแมลงต่างๆก็ช่วยชีวิตชาวนาอาช่วยในเรื่องของการกำจัดศัตรูพืชหรือว่าสิ่งที่เป็นศัตรูพืชสำหรับชาวนาเนาะครับเด้อ ครับฉะนั้นแล้วสำหรับการนำเสนอเรื่องราวของการอ่าวิถีชีวิตของการลงนาทำนาแล้วก็มีนกต่างๆสายพันธุ์ต่างๆเพิ่นมากินอาหารก็ถือว่า เราเก็บมาฝากทุกท่านเพื่อเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ชมความงามตามวิถีชีวิตชนบทที่ได้เห็นทางพุ้นเพิ่นก็ไถแล้วก็มีอู้ทางพุ้นมันก็มีนะครับทางพุ้นก็มีเห็นว่านกกระยางแล่นตามเต็มเลยครับนี่ครับนกกระยางขาวนี่ครับนี่นี่ถือว่า เป็นเรื่องของเอ่อ ที่อยู่กับวิถีท้องทุ่งชาวนาวิถีชีวิตนะครับที่นำมาเสนอมื้อนี้ หากมีข้อหยังบกพร่องหยังขออภัยนะครับเด้อเราเก็บมาฝากทุกท่านเพื่อให้อ่า ชื่นชมร่วมกันครับที่เป็นวิถีชนบทนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ โอกาสนี้ก็ด้วยครับก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก อ่าท่านผู้ชมทั้งหลายที่ยังบ่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอรบกวนอ่าฝากกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel เฮาในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นวิถีชนบทการเรียนรู้ร่วมกันแบบเพลิดเพลินสนุกสนานตามที่เฮาได้เรียนรู้ถ้าเฮาได้เห็นได้ดูกันเนาะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นกระจายไปทุกพื้นที่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยรักษาสุขภาพกันนะครับปลอดแคล้วคลาดปลอดภัยครับสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงครับหายจากไผที่เป็นโควิดก็หายจากโควิดโดยไวไผที่บ่เป็นขออย่าได้พบเจอขอให้โควิดวินาศไปจากโลกใบนี้ครับให้สังคมเรากลับมาสงบร่มเย็นกันต่อไปครับสวัสดีครับปูนปูน